สวัสดีค่ะ ดิฉันธัญพรสุนทรวงศ์ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับ VOA Thai กรุงวอชิงตัน รายการที่จะนำเสนอความรู้เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษในแบบอเมริกันในชีวิตประจำวัน ที่จะมาพบกับคุณผู้ฟังทุกเช้าวันอาทิตย์ ในช่วงแรกเรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษควรรู้ในเวลาที่เข้าร้านตัดผมกันนะคะ โดยเราจะเรียนรู้ตั้งแต่คำศัพท์เกี่ยวกับการตัดผมไปจนถึงคำศัพท์เกี่ยวกับอุปกรณ์ทำผม ทรงผม และคำศัพท์เกี่ยวกับการดูแลเส้นผม การเรียนรู้คำศัพท์เหล่านี้อาจช่วยเพิ่มความมั่นใจในการสื่อสาร และอาจช่วยให้การสื่อสารกับช่างผมต่างชาติราบรื่นยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ คำแรก salon หมายถึงร้านเสริมสวยหรือร้านทำผม ซึ่งเป็นสถานที่ที่ให้บริการเกี่ยวกับการดูแลความงาม เช่น ตัดผม ทำสีผม ออกแบบทรงผม หรือบริการเสริมความงามอื่นๆ ค่ะ ตัวอย่างคำที่เกี่ยวข้องนะคะ hair salon หมายถึงร้านทำผม beauty salon ร้านเสริมสวย และ nail salon หมายถึงร้านทำเล็บค่ะ คำต่อไป hairdresser หมายถึงช่างทำผมหรือช่างเสริมสวย ซึ่งหมายถึงผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการตัดแต่งหรือจัดแต่งทรงผม ทำสีผมหรือดูแลเส้นผมของลูกค้า คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องก็จะมีคำว่า stylist คือช่างออกแบบทรงผม colorist คือช่างทำสีผม มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ I have an appointment with my hairdresser this afternoon. ฉันมีนัดกับช่างทำผมช่วงบ่ายนี้ คำต่อไป barber shop หรือสถานที่ที่ให้บริการตัดผม โกนหนวด หรือแต่งทรงผมสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะ คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องนะคะ barber หมายถึงช่างตัดผมชาย barber chair คือเก้าอี้ตัดผม clippers หรือที่คนไทยเรียกกันว่าปัตตาเลี่ยน razor หมายถึงมีดโกน และ shaving cream หรือครีมสำหรับโกนหนวดค่ะ hair stylist หมายถึงช่างออกแบบทรงผมหรือสไตลิสต์ผม ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการจัดแต่งทรงผม ออกแบบทรงผมให้เหมาะกับลูกค้า และอาจรวมถึงการทำสีผม การตัดผม หรือการดูแลเส้นผมในแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ Updo U P D O updo หมายถึงทรงผมที่รวบหรือเกล้ามวยขึ้นไปค่ะ Blow dry หรือการเป่าผมให้แห้งและจัดทรง Haircut หมายถึงการตัดผม และ hair treatment คือการดูแลหรือบำรุงเส้นผมค่ะ คำต่อไป Reception ในบริบทของร้านเสริมสวยหรือร้านตัดผม หมายถึงพื้นที่ต้อนรับลูกค้า หรือส่วนรับรอง ซึ่งเป็นจุดที่ลูกค้าติดต่อเพื่อเช็คอิน นัดหมาย หรือสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับบริการค่ะ Receptionist หมายถึงพนักงานต้อนรับ มีศัพท์ที่เกี่ยวข้องอย่างเช่น waiting area ซึ่งหมายถึงบริเวณที่นั่งรอ Appointment หมายถึงการนัดหมายเพื่อเข้ารับบริการ และ walk-in clients หมายถึงลูกค้าที่ไม่ได้จองล่วงหน้าค่ะ ตัวอย่างประโยค Please check in at the reception when you arrive. กรุณาเช็คอินที่แผนกต้อนรับเมื่อคุณมาถึงที่ร้าน The receptionist will help you schedule your next appointment. หรือพนักงานต้อนรับจะช่วยคุณนัดหมายครั้งต่อไป Salon manager หมายถึงผู้จัดการร้านเสริมสวย หรือผู้จัดการร้านทำผม ซึ่งเป็นบุคคลที่รับผิดชอบและดูแลการดำเนินงานทั้งหมดของร้าน เช่นการจัดการพนักงาน การดูแลลูกค้า การบริหารเวลา และการทำให้แน่ใจว่าลูกค้าได้รับบริการที่ดีเยี่ยมค่ะ ตัวอย่างประโยค If you have any complaints, please talk to the salon manager. หากคุณมีข้อร้องเรียนให้พูดคุยกับผู้จัดการร้านเสริมสวยได้เลยค่ะ Shampooist ในภาษาไทยหมายถึงพนักงานสระผม ซึ่งเป็นผู้ที่มีหน้าที่ดูแลลูกค้าในขั้นตอนการสระผม รวมถึงการนวดหนังศีรษะ และเตรียมเส้นผมให้พร้อมสำหรับการบริการอื่นๆ เช่น ตัดผม ทำสีผม หรือจัดแต่งทรงค่ะ คำศัพท์ที่เกี่ยวข้อง scalp massage การนวดหนังศีรษะ shampoo ยาสระผม conditioner ครีมนวดผม hair rinsing การล้างผม hair treatment การบำรุงเส้นผม และ towel dry การเช็ดผมให้แห้งด้วยผ้าขนหนูค่ะ และคำสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ basin B A S I N basin ในบริบทของร้านทำผมหรือร้านเสริมสวย หมายถึงอ่างล้างผมหรืออ่างสระผม ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการสระผมของลูกค้า โดยมีการออกแบบให้เหมาะสมกับการนั่งและการพิงศีรษะของลูกค้า เพื่อให้สะดวกและสบายขณะทำการสระผมค่ะ และนี่ก็เป็นคำศัพท์ที่พบเห็นกันบ่อยๆ เกี่ยวกับการเข้าร้านเสริมสวยหรือเสริมหล่อนะคะ เรายังมีคำศัพท์ในหมวดหมู่นี้ที่น่าเรียนรู้อีกมากมาย ติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้าค่ะ ช่วงต่อไปคุณนิติการกำลังวันมีสาระน่ารู้จากคำในข่าวมาเสนอค่ะ
Rare rarity rarefied สามคำนี้ใช้ต่างกันอย่างไร ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ พาดหัวข่าวของรอยเตอร์ระบุว่า Drawings by boxing legend Muhammad Ali up for auction หมายความว่า ภาพวาดฝีมือนักมวยในตำนานมูฮัมหมัดอาลีเตรียมเข้าประมูลแล้วค่ะ
Wow.
ข่าวนี้เล่าถึงการจัดประมูลชุดผลงานภาพวาดและภาพสเก็ตช์ระหว่างสังเวียนชกของมูฮัมหมัดอาลี อดีตแชมป์มวยโลกรุ่นเฮฟวีเวทจำนวน ยี่สิบสี่ ภาพที่นิวยอร์ก ซึ่งมีทั้งภาพวาดแนวการ์ตูน และบางภาพมีลายเซ็นของอาลีกำกับอยู่ สะท้อนถึงมุมมองด้านศาสนาและการเรียกร้องความยุติธรรมในสังคมค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า rare จากเนื้อหาในข่าวนี้ที่ว่า A rare collection of sketches and paintings by American boxer Muhammad Ali, who loved to draw between fights, is going up for auction in New York next week. หมายความว่าชุดภาพสเก็ตช์และภาพลงสีที่หายาก ฝีมือนักมวยอเมริกันมูฮัมหมัดอาลี ผู้รักการวาดภาพระหว่างสังเวียนชก เตรียมเข้าประมูลในนิวยอร์กสัปดาห์หน้าค่ะ คำว่า rare ในข่าวนี้เป็นคำคุณศัพท์นะคะ ที่แปลว่าที่หายากค่ะ นอกจากนี้คำว่า rare ยังแปลได้ว่าที่มีความพิเศษได้อีกด้วยนะคะ ไปดูการใช้คำว่า rare ที่แปลว่าที่มีความพิเศษในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Josh has a rare ability to hide his true feelings and make everyone believe he is sincere. หมายความว่า จอชมีความสามารถพิเศษในการซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงของเขา และทำให้ทุกคนเชื่อว่าเขาเป็นคนที่จริงใจค่ะ คำว่า rare ถ้าเป็นคำนามจะใช้คำว่า rarity ไปดูการใช้คำว่า rarity ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Because the watch company only produced one hundred timepieces in this edition to celebrate its one hundredth anniversary, such rarity will certainly prompt high demand from collectors around the world. หมายความว่าจากที่บริษัทนาฬิกาผลิตนาฬิการุ่นนี้เพียง หนึ่งร้อย เรือน เพื่อฉลองวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของการก่อตั้งบริษัท ความพิเศษและหายากนี้จะทำให้เป็นที่ต้องการของนักสะสมทั่วโลกอย่างแน่นอนค่ะ
Wow.
มาต่อกันที่กลุ่มคำศัพท์ว่าด้วยความหายากนี้กันต่อเลยนะคะ กับคำว่า rarefied คำนี้เป็นคำคุณศัพท์ค่ะ แปลว่าเบาบาง ซึ่งใช้กับอากาศในพื้นที่สูงนะคะ นอกจากนี้ยังแปลได้ว่าที่ห่างไกลผู้คน หรือที่ไม่ค่อยมีคนให้ความสนใจค่ะ ไปดูการใช้คำว่า rarefied ที่ให้ความหมายว่าที่ไม่ค่อยมีคนให้ความสนใจในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น The study of this tribal culture was once rarefied until Hollywood discovered it and made a major documentary about people in this region. หมายความว่าการศึกษาวัฒนธรรมชนเผ่านี้เคยเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีคนให้ความสนใจ จนกระทั่งวงการฮอลลีวูดไปค้นพบ และทำสารคดีเกี่ยวกับผู้คนในภูมิภาคนี้ขึ้นมาค่ะ สำหรับคนที่ชอบทานสเต็กนะคะ น่าจะคุ้นเคยกันดีกับคำว่า rare ที่เป็นคำคุณศัพท์แปลว่าไม่สุกหรือดิบนั่นเองนะคะ อย่างคำว่า medium rare ในการสั่งสเต็ก หากเราต้องการเนื้อสีชมพูนุ่มๆตรงกลางชิ้น ในขณะที่เนื้อยังไม่สุกเต็มที่นั่นเองค่ะ มาดูอีกตัวอย่างการใช้คำว่า rare ที่แปลว่าไม่สุกในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Honey, this chicken breast is still rare. We should tell the server to return it to the kitchen. We don't want to get sick. หมายความว่าที่รัก อกไก่ชิ้นนี้ยังไม่สุกเลยนะจ๊ะ เราควรบอกพนักงานเสิร์ฟให้เอากลับไปที่ครัวดีกว่า เราคงไม่อยากจะป่วยหรอกนะ เมื่อเราเห็นคำว่า rare ระวังจะสับสนกับคำว่า rear นะคะ สองคำนี้ออกเสียงไม่เหมือนกันเลยค่ะ โดยคำว่า rear แปลว่าข้างหลัง เหมือนกับคำว่า rear view mirror ซึ่งแปลว่ากระจกมองหลังนะคะ และคำว่า rear ยังให้ความหมายว่าบั้นท้ายได้อีกด้วยค่ะ มาส่งท้ายคำในข่าววันนี้ด้วยคำคมจากเฟรดริก นิเช่ นักปรัชญาชาวเยอรมันซึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า Madness is rare in individuals, but in groups, parties, nations, and ages, it is the rule. หมายความว่าความบ้าคลั่งเป็นสิ่งที่หายากในแต่ละปัจเจกบุคคล แต่สำหรับกลุ่ม พรรค ประเทศ และคนในทุกวัย มันคือกฎค่ะ เอาละค่ะ หมดเวลาสำหรับคำในข่าวสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา ช่วยไปกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later. สวัสดีค่ะ
ที่จบไปแล้วเป็นช่วงของคำในข่าวค่ะ และในช่วงนี้เราจะมาพูดถึงรัฐของสหรัฐต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาทำความรู้จักกับรัฐ Oregon O R E G O N Oregon ซึ่งใช้ตัวอักษรย่อว่า โอ อาร์ กันค่ะ รัฐโอเรกอนตั้งอยู่ในภูมิภาคแปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือของสหรัฐ โดยมีทิศเหนือติดกับรัฐวอชิงตัน ทิศใต้ติดกับรัฐแคลิฟอร์เนีย และรัฐเนวาดา ทิศตะวันออกติดกับรัฐไอดาโฮ และทิศตะวันตกติดกับมหาสมุทรแปซิฟิก เมืองหลวงของรัฐโอเรกอนคือเมืองเซลัม S A L E M Salem สำหรับเมืองเซลัม เมืองหลวงของโอเรกอนนั้น ตั้งอยู่ในเขต Willamette Valley ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์และเป็นแหล่งเกษตรกรรมสำคัญของโอเรกอน นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางการปกครองของรัฐ มีสถานที่สำคัญเช่น Oregon State Capitol อาคารรัฐสภาของรัฐ และเป็นแหล่งการศึกษาโดยมีมหาวิทยาลัย Willamette University ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในภูมิภาคนี้ค่ะ รัฐโอเรกอนมีความสำคัญในหลายด้าน ทั้งทางประวัติศาสตร์ เศรษฐกิจ และธรรมชาตินะคะ ทางด้านธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โอเรกอนมีป่าที่กว้างใหญ่ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตไม้สำคัญของประเทศ มีแม่น้ำโคลัมเบีย เป็นแม่น้ำสายสำคัญที่ใช้ในการคมนาคม การประมงและการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากเขื่อน มีทะเลสาบในปล่องภูเขาไฟที่ลึกที่สุดในสหรัฐ ซึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลก และยังเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับการเดินป่า สกี ปั่นจักรยาน และกิจกรรมทางทะเลค่ะ ทางด้านเศรษฐกิจ โอเรกอนมีชื่อเสียงด้านการปลูกองุ่นและการผลิตไวน์ โดยเฉพาะไวน์จาก Willamette Valley นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำ เช่น Intel และ Nike ซึ่งมีสำนักงานใหญ่ในเมืองบีเวอร์ตัน และมีอุตสาหกรรมการประมงและปลาแซลมอน ซึ่งเป็นแหล่งรายได้สำคัญของรัฐค่ะ ทางด้านวัฒนธรรมและการศึกษา โอเรกอนเป็นศูนย์กลางด้านศิลปะ วัฒนธรรม และการศึกษาที่สำคัญ โดยมีมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง เช่น University of Oregon และ Oregon State University ค่ะ โอเรกอนมีธรรมชาติที่สวยงามและสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายรูปแบบให้สำรวจ ตั้งแต่ภูเขาชายฝั่งทะเล ไปจนถึงเมืองที่มีวัฒนธรรมที่โดดเด่น อย่างเช่น Crater Lake National Park ทะเลสาบที่ลึกที่สุดในสหรัฐ เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟ Mount Mazama น้ำในทะเลสาบมีสีฟ้าสดใส สามารถเดินป่าชมวิว หรือเล่นสกีในฤดูหนาวได้ค่ะ พอร์ตแลนด์ เมืองที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา มีร้านกาแฟ ร้านอาหาร และสวนสาธารณะที่สวยงาม เช่น Washington Park และ International Rose Taste Garden ค่ะ Cannon Beach ชายหาดที่มีเอกลักษณ์ด้วยหิน Haystack Rock ที่ตั้งเด่นเป็นสัญลักษณ์ของพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีบรรยากาศที่เงียบสงบ เหมาะกับการเดินเล่นและชมพระอาทิตย์ตกดินค่ะ Mount Hood ภูเขาที่สูงที่สุดในโอเรกอน มีสกีรีสอร์ทหลายแห่งและเส้นทางเดินป่าที่สวยงาม เช่น Timberline Lodge Smith Rock State Park จุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักปีนเขาและผู้ชื่นชอบกิจกรรมกลางแจ้ง มีวิวหินผาสวยงามและเส้นทางเดินป่ามากมายค่ะ Willamette Valley แหล่งผลิตไวน์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก โดยเฉพาะไวน์พีโนนัวร์พร้อมโรงไวน์ที่เปิดให้ชิมไวน์และชมวิวทิวทัศน์ของไร่องุ่นค่ะ Silver Falls State Park อุทยานแห่งนี้มีน้ำตกที่งดงามถึง สิบ แห่ง โดยมีเส้นทางเดินป่า Trail of Ten Falls ที่พาเดินผ่านน้ำตกที่สำคัญค่ะ รัฐโอเรกอนมีฉายาที่น่าสนใจคือ The Beaver State หรือรัฐแห่งบีเวอร์ ซึ่งสะท้อนถึงบทบาทสำคัญของบีเวอร์ในประวัติศาสตร์ของรัฐ ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า บีเวอร์มีความสำคัญต่อการค้า เพราะขนของบีเวอร์เป็นสินค้าสำคัญสำหรับอุตสาหกรรมการผลิตหมวกขนสัตว์ บีเวอร์ถูกยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์สัตว์ประจำรัฐโอเรกอน เพราะมันสะท้อนถึงความขยันขันแข็งและความพยายามในการสร้างบ้านเรือน และโอเรกอนมีระบบแม่น้ำและป่าที่สมบูรณ์ ซึ่งเป็นแหล่งอาศัยที่เหมาะสมสำหรับบีเวอร์ค่ะ สโลแกนด้านการท่องเที่ยวของรัฐโอเรกอนคือ Travel Oregon We like it here You might too โดยสโลแกนนี้สะท้อนถึงความภาคภูมิใจของชาวโอเรกอนที่มีต่อรัฐของพวกเขา ทั้งในแง่ของธรรมชาติที่สวยงาม ชุมชนที่เป็นมิตร และความหลากหลายของกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวสามารถเพลิดเพลินได้ พร้อมกับเชิญชวนให้ผู้มาเยือนสัมผัสประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครในรัฐนี้ค่ะ ส่วนมอตโต้ของรัฐโอเรกอนคือ Alis volat propris ซึ่งเป็นภาษาละติน และแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า She flies with her own wings หรือเธอบินด้วยปีกของตัวเอง โดยมอตโต้นี้สื่อถึงความเป็นอิสระและความพึ่งพาตนเอง ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของรัฐโอเรกอนและผู้คนในรัฐนี้ และยังสะท้อนถึงจิตวิญญาณของการบุกเบิก ความกล้าหาญในการตัดสินใจด้วยตนเอง และความเป็นตัวของตัวเองในทุกด้าน มอตโต้นี้ถูกนำมาใช้อย่างเป็นทางการครั้งแรกในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด และแสดงถึงวัฒนธรรมที่ให้ความสำคัญกับเสรีภาพ และการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆของโอเรกอนค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับรัฐโอเรกอนนะคะ ติดตามเรียนรู้รัฐต่อไปสัปดาห์หน้าค่ะ ในช่วงต่อไปเราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษในช่วง Everyday Grammar กันนะคะ สำหรับช่วง Everyday Grammar ในวันนี้ เราจะมาเรียนรู้การใช้ metaphors หรือคำอุปมาอุปไมย ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่งโดยไม่ใช้คำเชื่อม เช่น like หรือ as จากเพลง Take Me Home Country Roads มาฟังบทสนทนากันค่ะ
Doctor Jill, I hear you took a little trip over the holidays.
จอห์นถามดรจิลว่า ดรจิลได้ยินว่าคุณไปเที่ยวช่วงวันหยุดมาใช่ไหม
Yes, I went with Anna Mateo to visit West Virginia.
ดรจิลตอบว่า ใช่แล้วล่ะ ฉันไปเที่ยวที่รัฐเวสต์เวอร์จิเนียกับแอนนามาเตโอมาน่ะ
That sounds like fun. Did you drive together?
ฟังดูน่าสนุกจัง แล้วไปรถคันเดียวกันหรือเปล่า
Yes, and all the way we sang that song, Take Me Home, Country Roads.
เราไปรถคันเดียวกัน แล้วยังได้ร้องเพลง Take Me Home Country Roads กันตลอดทางเลยล่ะ เพลง Take Me Home Country Roads ที่ดรจิลพูดถึงในบทเรียนวันนี้ เป็นเพลงที่ใช้เทคนิคการเขียนแบบพิเศษที่เรียกว่า literary devices หรือกลวิธีทางภาษาที่นักเขียนใช้เพื่อทำให้การเขียนน่าสนใจ มีพลังและสื่อความหมายได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ หนึ่งในวิธีการเขียนดังกล่าวก็คือการใช้ metaphor หรือการอุปมาอุปไมยซึ่งเป็นการเปรียบเทียบสองสิ่ง โดยไม่ใช้คำว่า is like หรือเหมือนกับ ยกตัวอย่างเช่น เพลงนี้เริ่มต้นว่า
The song begins, Almost heaven, West Virginia.
Almost heaven, West Virginia.
เพลงท่อนนั้นหมายถึงว่าเวสต์เวอร์จิเนียเปรียบเหมือนสวรรค์ โดยผู้ประพันธ์ต้องการเปรียบเทียบเวสต์เวอร์จิเนียกับสถานที่ที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องจำก็คือ metaphor เป็นการอุปมาอุปไมยโดยจะไม่ใช้คำว่า like
Are there any other metaphors you found in the song?
แล้วยังมีการใช้ metaphors ในเพลงนี้อีกไหม
Yes, how about this one?
West Virginia, Mountain Mama, take me home, country roads.
ผู้ประพันธ์เพลงนี้เปรียบภูเขาว่าเป็นเสมือนแม่ เพราะภูเขาให้ความรู้สึกอบอุ่นและคุ้นเคยเหมือนกับแม่ จริงๆ แล้วเราใช้ metaphors กันอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ใช่แค่ในเพลงหรือในบทกวีเท่านั้น
I've got one now. We are two peas in a pod because we both like grammar.
จอห์นเปรียบเทียบว่าตัวเขากับดรจิลเปรียบเสมือน two peas in a pod หรือถั่วสองเมล็ดในฝักเดียวกัน หมายถึงคนสองคนที่มีอะไรเหมือนเหมือนกัน เพราะทั้งสองต่างก็ชอบในเรื่องของไวยากรณ์เหมือนกันค่ะ ที่จบไปแล้วเป็นช่วง Everyday Grammar ค่ะช่วงนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์หรือวลีหรือสำนวน ที่ผู้ใช้ภาษาอังกฤษควรเรียนรู้เพิ่มเพื่อการใช้ในชีวิตประจำวัน ใน English in a Minute ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้สำนวนที่ว่า Head and shoulder above ไหล่และศีรษะของคนเราคืออวัยวะที่อยู่ส่วนบนสุดของร่างกาย แล้วการพูดเปรียบเทียบว่า something is head and shoulders above something else มีความหมายว่าอะไร ลองมาฟังตัวอย่างบทสนทนากันค่ะ
Andrew, I have found the perfect pizza. Perfect Pizza Palace.
That place is way too expensive.
จากบทสนทนาแอนนาบอกกับแอนดรูว่า เธอเจอร้านพิซซ่าที่อร่อยที่สุด ชื่อร้าน Perfect Pizza Palace ซึ่งแอนดรูตอบว่า แต่ร้านนั้นมันแพงมากเลยนะ
Maybe, but their pizza is head and shoulders above all the other pizza places in this city. And I have tried them all.
ก็อาจจะแพงล่ะ แต่พิซซ่าของร้านนี้เหนือกว่าร้านอื่นๆในเมืองนี้เลยนะ ฉันได้ลองมาหมดทุกร้านแล้ว
If something is head and shoulders above something else, it is better than all others, or simply the best. It's as if it is placed higher than everything around it.
การใช้คำพูดที่ว่า something is head and shoulders above something else หมายถึง สิ่งหนึ่งดีกว่าหรือเหนือกว่าอีกสิ่งหนึ่งอย่างชัดเจน คล้ายกับคำว่า เหนือกว่ามาก หรือกินขาดนั่นเองค่ะ ที่จบไปคือช่วง English in a Minute
Welcome to English at the Movies, where we teach you American English heard at the movies. Our saying today is, like I was seeing a ghost, from the film Gemini Man.
และช่วงสุดท้ายนี้เราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันของคนอเมริกันจากภาพยนตร์ในช่วง English at the Movie วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำพูดที่ว่า like I was seeing a ghost จากภาพยนตร์เรื่อง Gemini Man ค่ะ
This is a science fiction movie.
Why is it so hard for you to kill this man?
It tells about a man who sees an exact copy of himself,
He knew every move of mine before.
only younger.
I'm guessing nineteen, twenty years old, the first time I ever tried to shoot a person.
The younger version works for someone else as a killer.
twenty-five years ago, he took my
Gemini Man ภาพยนตร์แนวไซไฟที่เล่าเรื่องของชายคนหนึ่งที่พบกับร่างโคลนของตัวเองในเวอร์ชั่นที่เด็กกว่า แต่เวอร์ชั่นที่เด็กกว่านั้นทำงานให้กับคนอื่นในฐานะนักฆ่า ลองมาฟังคำว่า like I was seeing a ghost จากภาพยนตร์เรื่องนี้กันค่ะ
When I saw him, it was like I was seeing a ghost. Like every trigger I've ever pulled.
ในฉากนี้เป็นฉากที่เฮนรี่โบรแกนนักฆ่ามือฉมังของรัฐบาลรับบทโดยวิลสมิธพูดถึงตอนที่เขาเจอร่างโคลนของตัวเองว่า like I was seeing a ghost.
When I saw him, it was like I was seeing a ghost. Like every trigger I've ever pulled.
Like I was seeing a ghost หมายถึงฉันรู้สึกตกใจและประหลาดใจ
A ghost is a spirit of a dead person. Some people believe ghosts are real and can appear to the living. In the movie, the younger man is very much alive. It was a shock when the older man saw him, just like it would be if you saw a ghost in real life.
Ghost หมายถึงวิญญาณของคนที่เสียชีวิตไปแล้ว บางคนเชื่อว่าผีหรือวิญญาณมีอยู่จริง และสามารถปรากฏให้คนเป็นเห็นได้ แต่จูเนียร์โคลนวัยหนุ่มของเฮนรี่ยังมีชีวิตอยู่ ดังนั้นคำพูดที่ว่า like I was seeing a ghost ในบริบทของหนังถูกใช้เพื่อแสดงความตกใจหรือความเหลือเชื่อ เมื่อเฮนรี่โบรแกนได้เผชิญหน้ากับจูเนียร์ซึ่งเป็นโคลนวัยหนุ่มของตัวเอง มันให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับอดีตของตัวเอง หรือเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ค่ะ
And that's English at the Movies.
สัปดาห์หน้าเราจะมีคำศัพท์จากภาพยนตร์เรื่องไหน มาติดตามในตอนต่อไปนะคะหมดเวลาสำหรับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตันในวันนี้แล้วค่ะ ดิฉันธัญพรสุนทรวงศ์ผู้ดำเนินรายการ ท่านผู้ฟังสามารถกลับมาฟังรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี โอ เอ ไทย ดอท คอม แล้วคลิกไปที่เรียนภาษาอังกฤษกับ วี โอ เอ Thai สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ voa thai dot com รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลก ผ่านรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย และสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ ทั้งยังเรียนรู้เรื่องราวทางวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ผ่านรายการภาษาอังกฤษแบบอเมริกันของเรา ติดตามความเคลื่อนไหวในประเทศสหรัฐ การเมืองอเมริกัน พร้อมเข้าใจที่มาที่ไปของเหตุการณ์สำคัญ รวมถึงข่าวต่างประเทศจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ นอกจากนี้ วี โอ เอ ยังมีบทสัมภาษณ์และคอนเทนต์แบบ Exclusive จากบุคคลที่น่าสนใจหลากหลายวงการ และยังมีเรื่องราวของคนไทยในประเทศสหรัฐอีกด้วย ขอบคุณนะครับที่ให้ วี โอ เอ ไทยเป็นส่วนหนึ่งในการติดตามข่าวสารสาระและเกร็ดความรู้ของคุณ จากรายการต่างๆที่เรามุ่งมั่นนำเสนอ เพื่อความเที่ยงตรง ทันเหตุการณ์ และมีประโยชน์ในทุกๆวัน